ไปไหนละเจอแล้วเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วต้นกล้า ให้ตังค์ปะ อย่าบอกแม่นะเก็บไว้ใช้นะอย่าไปบอกแม่นะอย่าไปบอกพ่อนะอย่าไปบอกนะเก็บไว้
ตอนอยู่นู่น
ซื้อขนมบ๊ายบายกล้องก่อน ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ข้าวหอม
ไม่กล้าเลยเลยเอาหอมเลย อืมไม่เหมือนลูกเฮียลูกเฮียไม่กล้าเลยหลบหลังเฮียตลอดวิบไว้
อวยพรให้เฮียด้วยค่ะอวยพรให้เฮีย
สาธุ
รวยๆยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
<laughs> ขอบคุณนะครับเอารถไปใช้น้องติดอะไรบอกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเฮีย
ถ้าได้เป็นพันล้านนะทำอะไรธุรกิจให้รุ่งเรือง
เฮงๆรวยๆ
ได้แล้วจ้ะยาย
ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่กินไม่ใช้ไม่เจ็บไม่จนน่ะสถานเนี่ย
เฮียพอได้
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าแม่
ทำอะไรไม่ติดไม่ขัดให้ผ่านอุปสรรคก็ได้ดีเธอ นั่นฉันไม่มีอะไรให้ก็มีคาถาเนี่ยแหละ
พันหก นารินพันหกสิบตาบนหัว
ขอให้คุณลุงรวยๆนะคะ
<laughs> ไปแล้วครับ โอ้ คือดูเนี่ยขายรถนะบอกเลยนะเงินนี่อีกเรื่องเลยนะผมใช้คำนี้เลยนะพี่เห็นไหมเนี่ย สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ เนี่ยลูกขึ้นรถพ่อขับพาแม่มาพาเมียมา ไม่โคตรมีความสุขไอ้ตรงเนี้ยมันสิ่งเนี้ยมันคือ คำว่าความสุขนะ คือพูดจริงนะเอาผมพูดแบบไม่โกหกเลยนะพ่อค้ารถเนี่ยคันนึงเนี่ยกำไรเนี่ยต้องมีห้าหมื่นนะสี่ห้าหมื่นเนี่ยบวกลบต้องมีเข้ากระเป๋านะแต่มันก็ต้องเป็นเรื่องของการบริหารจัดการถูกต้องป่ะดอกเบี้ยเงินกู้ผมก็กู้เงินมาทำลูกน้องอีกแล้วบางทีมันก็มีสิ่งที่มันผิดพลาดไงผิดพลาดอะไรรถซื้อมาขายไม่ออกก็ต้องขายขาดทุนลูกน้องทุจริตโดนโกงไปโรงพักนู่นนี่นะเพราะมันทำงานเกี่ยวกับเงินไงมันมีสิ่งที่ต้องจ่ายเยอะแต่คันนึงเนี่ยสมมติห้าหมื่นบาทสิบคันห้าแสนนะร้อยคันห้าล้านนะกินไม่หมดนะพี่กินไงก็กินไม่หมดเจ้าของเต็นท์รถเนี่ยทุนลงทุนเนี่ยคันหนึ่งสองสามแสนเนี่ยหนึ่งล้านก็ได้แค่สี่คันใครมีรถสี่ห้าสิบคันเขาต้องมีอย่างน้อยสิบล้านไม่ใช่ไม่มีตังค์นะมีแต่ว่าทำไมทำเยอะขนาดนั้นก็อยากสร้างชื่อเสียงด้วยหนึ่งเลยอันแรกก็ไม่โกหกเลยแต่สองเนี่ยเห็นความสุขเห็นคนที่เขาได้รถใช้ แล้วเขามีความสุขเขาขอบคุณเราเอามีที่ไหนเอาตังค์มาให้เราไม่พอมาขอบคุณเราอีกเนี่ยอันนี้คือคือสูตรสำเร็จเลยแล้วทำให้สู้ต่อได้สู้ต่อไปอยากจะ ต่อสู้นะกับไอ้ไอ้คนที่มันชอบเอารถซากมาขายมาหลอกลูกค้าลูกค้าก็ทุกข์ทรมานร้องห่มร้องไห้นะไอ้คนที่มารถชนหนักมาขายถูกๆไอ้ที่มันหลอกเขาว่าผ่อนเท่านั้นเท่านี้พอลูกค้าไปจริงๆก็ทำได้ไม่จริงหลอกเขามาในร้านไอ้คนที่แบบลูกค้ามาปุ๊บจับเซ็นสัญญาก่อนจับเซ็นสัญญาก่อนจับเซ็นสัญญาก่อนเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไปเต็นท์อื่นไม่ได้มันมีเยอะมาก วงการรถยนต์มือสองอ่ะผมทำงานกับสมาคมรถยนต์ผู้ประกอบการรถยนต์ที่แล้วมาเนี่ยจะสิบปีแล้วนะผมต่อสู้กับสิ่งพวกนี้มันเยอะมากเลยไอ้พวกขายรถซากรถชนหนักจมน้ำรถถูกๆเราต่อสู้กันเยอะมากนะไปร้องขอธนาคารให้เขาตรวจรถไปร้องขอธนาคารให้เขา ทำทุกอย่างให้มันเป็นมาตรฐานให้ผู้ประกอบการดีที่อยู่ได้นะเพราะอะไร เห็นปะโคตรมีความสุขอะเวลาเข้ามารับรถนะ คือนั่นแหละมันคือความสุขเขาเอาลูกหลานมา สูตรสำเร็จมันอยู่ตรงนั้นเลย นะครับ